นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์แฟนผีมือบอน แฟนแมนยูเล่นงานภาพฝาผนังรูปเป๊ป กวาร์ดิโอล่า ไม่น่าทำ แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเล่นงานภาพจิตรกรรมฝาผนังรูปของโจเซฟ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าที่อยู่ใกล้กับสนามของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำเอาจิตรกรที่วาดภาพนี้หัวเสียพอตัว เพราะเขาใช้เวลา 3 วันกว่าที่จะทำมันจนเสร็จสิ้น แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสาดสีใส่จิตรกรรมฝาผนังที่เป็นรูปของโจเซฟ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งถูกทำเอาไว้ตรงบริเวณใกล้กับเอติฮัดสเตเดียมรังเหย้าของเรือใบสีฟ้า สำหรับภาพดังกล่าวถูกวาดตรงฝาผนังของตึกหลังที่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของแล้ว โดยมันมาจากฝีมือของมิสเตอร์มีนาจิตรกรที่เชี่ยวชาญการทำศิลปะแบบตามท้องถนน ซึ่งเขาใช้เวลา 3 วันก่อนที่จะเนรมิตมันจนเสร็จ ทั้งนี้ไม่มีการจับภาพได้ว่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ก่อเหตุในครั้งนี้มีกันกี่คน เพราะพวกเขาแอบมาเล่นงานภาพในช่วงเวลากลางคืน โดยมันมีการสาดสีดำกับสีขาวใส่ แถมยังมีการพ่นสีสเปรย์ว่า MUFC เอาไว้อีกด้วย ซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นหลังจากที่ภาพมันถูกวาดเสร็จได้ไม่กี่ชั่วโมง หลังจากรู้ว่ามีคนเล่นงานภาพของเขาแล้วนั้น มิสเตอร์มีนาก็รีบมาแก้ไขในวันรุ่งขึ้นทันที ซึ่งถึงแม้เขาจะทำให้มันกลับมาดูดีเหมือนเดิมได้ แต่ก็รู้สึกเสียใจที่มีคนมาเล่นงานภาพ ตอนที่ผมได้รับข้อความนี้นะ ผมโกรธมากๆ มันเกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ผมวาดเสร็จ มันเป็นภาพที่มีความหมายกับแฟนบอลอย่างผม และมันมีความหมายกับเลสลี่มากเป็นพิเศษ แฟนบอลทุกคนสามารถซาบซึ้งกับสิ่งที่กวาร์ดิโอล่าทำได้ เขาไม่ได้เป็นแค่ตำนานของสโมสรแห่งนี้เท่านั้น แต่เป็นตำนานของกีฬาชนิดนี้เลยก็ว่าได้ มันควรจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนเดินผ่านไปผ่านมา มีความสุขจนยิ้มออก และนั่นคือสิ่งที่ดีสำหรับวันที่มีการแข่งขัน คนที่อยากทำแบบนี้ เป็นพวกที่มีความคิดแบบเด็กๆ พวกเขาไม่ใช่แฟนบอลตัวจริง เราไม่อยากปล่อยให้คนกลุ่มนี้ หรือคนที่ทำเรื่องนี้ รู้สึกว่าการกระทำของพวกเขา เขาจะเป็นการหยุดยั้งเราจากการทำภาพนี้ได้ เราอยากแก้ไขมันให้ถูกต้อง และทั้งหมดนี้ก็เป็นความไม่น่ารักหรือว่าพวกมือบอนของแฟนผีที่ยังจับตัวไม่ได้ว่าใครเป็นคนทำ แต่ยังไงก็แล้วแต่ สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นและไม่ควรทำเลยนะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน